ผักได้หญ้ามากับเข้าครัวนะคะ ทุกคนนะ ได้ผักสองกำปลาทูนะคะ ทุกคน ก่อนอื่นเลยก็มาลวกผักก่อนนะคะ ลวกผักต้มปลาทูก่อนนะคะ ทุกคนนะ พาพี่พาน้องเข้าครัวก่อนนะจ๊ะ เปลี่ยนมุมพี่น้อง เปลี่ยนมุม ขออนุญาตเอาถุงไว้ก่อนเนาะพี่น้อง เอาถุงไว้ก่อน แป๊บนึงนะคะ ผักคะน้าพี่น้องจ้ะ ผักคะน้ากำละ 10 บาทนะคะ ทุกคนนะ ลวกกินกับ เดี๋ยวค้างหม้อก่อนเนาะ ค้างหม้อก่อนพี่น้อง ค้างหม้อก่อน ลวกผักต้มปลาทูตำน้ำพริกนะคะ ข้าวแลงพี่น้องจ๋า ข้าวหุงเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคน เหลือแต่ลวกผัก ตำน้ำพริกปลาทูนะคะ คะน้าต้นอวบๆ เลยนะคะ ข้าวเย็น พี่น้องได้หยังกินเนาะพี่น้องเอ้ยนะคะ ได้หมากลิ้นฟ้าลิ้นไม้มานำ สาวเดือนสิเผานะคะ ทุกคนนะ เผาใส่แก๊สเฮานี่แหละทุกคนค่ะ เผากินกับป่นปลาทูนะคะ อันนี้ก็เป็นต้นผักกาดนะคะ ทุกคน ต้นใหญ่ๆ งามๆ อวบๆ นะคะ สาวเดือนก็สิซ่อมเพิ่นก่อน ผักกาดกะสิลวกบ่เบิดนะคะทุกคน เอาไว้มื้ออื่นพร้อมนะ เสียดายยอดนี้ก็ได้พี่น้อง เสียดาย ล้างเอานะ ผักเราล้างเลยนะคะ ล้างเรียบร้อยแล้วก็จะใส่หม้อเลยนะคะทุกคน ใส่หม้อเลยนะคะ ฮ้อนเรียบร้อยแล้ว ปลาทูโตใหญ่แฮงทุกคน ปลาทูสาวเดือนก็ได้ โตใหญ่ดีๆ พี่น้องนะคะ อวบๆ เลย โอ้ สุดยอดปลาทูนะคะ สาวเดือนสิต้มใส่กับ ลวกใส่กับผักเลยนะคะ เรียบร้อยนะคะ เลื่อน โทรศัพท์ก็เลื่อนพี่น้องเอ้ยนะคะ อันนี้ขออนุญาตไปเก็บใส่ตู้เย็นไว้นะคะทุกคนค่ะ ผักก็แบ่งไว้กินมื้ออื่นพร้อม ล้างไว้ก่อนพี่น้อง เหลือปลาทูไว้ตัวนึงพอดีมื้ออื่นนะคะทุกคนนะ กินมื้ออื่นพอดีเลยยามมื้อเช้า ขออนุญาตเก็บก่อนนะคะทุกท่านคะนะคะ นี่หมากลิ้นไม้สาวเดือนพี่น้องนะคะ หมากลิ้นไม้ เดี๋ยวโชว์หมากลิ้นไม้ก่อนพี่น้องนะ โชว์หมากลิ้นไม้ให้สู่พี่สู่น้องเบิ่งนะคะ ลูกละนะคะ ประมาณลูกละ 10 กว่าบาทนะคะ 15 บาทนะคะ ทุกคนค่ะ 15 บาท บ่แพงนะทุกคน นั่นลูกใหญ่ๆ เลยนะคะ เดี๋ยวสาวเดือน เขาเจ้าปาดมานะคะ ทุกคน สาวเดือนสิปาดออก ร้านเพิ่นปาดนะคะ ทุกคนนะ เพื่อสิเป็นฮอย เดี๋ยวปาดนี่ออกก่อนนะ นั่น โอเคนะคะ ทุกคน สดๆ นะคะ ทุกคนค่ะ นะคะ เอา วันนี้สาวเดือนลาพี่ลาน้องไปก่อน พบพ้อกับสาวเดือนในคลิปต่อไปนะคะ ทุกคนค่ะ นะจ๊ะ เดือดเรียบร้อยแล้ว ผักสาวเดือนนะคะ ทุกคน สวัสดีค่ะ